สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Humanity Storytelling Podcast Reunderm ในกาลเวลา EP 3 นะคะ และวันนี้นะคะคุณกำลังอยู่กับโครงการเรือนเดิมอภิวัตรซึ่งเป็นโครงการที่มีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันนะคะ ของภาควิชาต่างๆในคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ ภาควิชาที่เราทำงานร่วมกันนะคะ ก็มีภาควิชาบรรณศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์นะคะ แล้วก็ศูนย์ล้านนาศึกษาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับโครงการนะคะของเราในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของเรือนเดิม ซึ่งเป็นอาคารที่ เป็นสัญลักษณ์ของมช.ของเราอีกอาคารหนึ่งนะคะ โดยที่วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ มากมายของเรือนเดิมที่เรากำลังจะมองถึงในอนาคตค่ะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ ดิฉันชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทริกุลตนานะคะ จะมาเป็นผู้ เป็น host นะคะสำหรับวันนี้ในการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเรือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเรามี แขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่จะมาเล่าสู่ให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของเรือนเดิม ซึ่งเราใช้คำว่าภาพอนาคตของเรือนเดิมนะคะดิฉันขอแนะนำนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวพันงามนะคะ รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของเรือนเดิมกันค่ะ ขออนุญาตตั้งชื่อตอนนี้นะคะว่าภาพอนาคตของเรือนเดิม โดยอาจารย์สาโรจน์ขออนุญาตเรียกชื่ออาจารย์แบบนี้นะคะ
ครับเชิญนะครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สาโรจน์นะคะ ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของผู้บริหารของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่จะมาเล่าสู่ให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของภาพอนาคตของเรือนเดิม อยากขออาจารย์ช่วยเล่าภาพอนาคตของเรือนเดิมค่ะว่า เรือนเดิมนะคะในอนาคตที่พวกเรามองเห็นนะคะ จะมีลักษณะเป็นยังไง
ในเชิงกายภาพหรือในตัวอาคารนะครับถ้าเราเห็นจากปัจจุบันของตัวอาคารจะเป็นอาคารเรือนไม้ชั้นเดียวใช่ไหมครับซึ่งสภาพก็ เป็นอาคารที่ มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าทางคณะเราพยายามอนุรักษ์ให้คงสภาพ ที่ใช้การได้ ในที่นี้หมายถึงว่าให้คงลักษณะว่าสามารถไปทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณนั้นได้นะครับใช้สอยตัวอาคาร ชั้นบนได้บ้างนะครับถ้าถามว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แผนหรือ master plan ของคณะเนี่ยยังคงมีแนวทางที่จะรักษานะครับสภาพ คงเดิมนะครับให้ตัวอาคารยังคงเดิมอยู่แบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับอาจจะเป็นการ ซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดนะครับแต่ว่าในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเรามีแนว ปฏิบัติจากมหาวิทยาลัยว่ามีความชัดเจนยังไงกับพื้นที่บริเวณนั้นนะครับเราอาจจะทบทวนอีกทีนึงว่าเราจะทำยังไงดีกับตัวอาคารเรือนเดิมนะครับทางคณะเองก็พยายามปรับปรุงบริเวณรอบๆนะครับ ให้สะอาดนะครับแล้วก็ให้ สามารถจัดกิจกรรมบริเวณนั้นได้นะครับ
คือเป็นภาพของยังเป็นเรือนไม้เหมือนเดิม
ยังเป็นเรือนไม้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ที่เห็นตอนนี้คือมีลานกว้างเป็นด้านหน้าเป็นปลูกหญ้าเนาะอาจารย์เนาะสีเขียวๆนะคะแล้วก็ยังคงสภาพของความงามของตัวอาคารแบบนั้นอยู่
ครับ ครับให้ร่มรื่นทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับล้านนาคดีครับ
อีกเรื่องนึงนะคะอยากขออาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็คือว่า อาคารเรือนเดิมเนี่ยค่ะมีความสำคัญต่อคณะเราเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะมุมมองของอาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าเรือนเดิมเนี่ยนะคะมี ความสำคัญต่อคณะของเราอย่างไรหรือว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรคะอาจารย์ในฐานะผู้บริหารของคณะค่ะ
ครับอย่างที่พวกเราทราบกันดีก็คืออาคารเรือนเดิมตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งปัจจุบันคือคณะมนุษยศาสตร์นะครับ เดิมทีแล้วเนี่ย ถ้าทุกท่านได้ฟัง ตอนก่อนหน้านี้ก็จะทราบว่ามันเป็น เรือนที่คณาจารย์นักศึกษาใช้ในการแสวงหาความรู้ศึกษาวิจัยนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการ สร้างแรงบันดาลใจด้านการศึกษาด้านล้านนาคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์วรรณกรรม องค์ความรู้ทางสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับเราใช้ เรือนเดิม นะครับในการสร้างแรงบันดาลใจให้คณาจารย์รุ่นเก่าๆของเรานะครับแต่ใน ปัจจุบันและในอนาคตที่จะไปข้างหน้าร่วมกันเนี่ย เรือนเดิมยังคงเป็นสถานที่ที่ชาวคณะมนุษยศาสตร์นะครับใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม รำลึกนึกถึงบูรพาจารย์ที่สร้างคุณูปการให้กับคณะรวมถึงมหาวิทยาลัยสำคัญมากๆเลยก็คือในการร้อยดวงใจของเราชาวคณะมนุษย์ นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยให้ยังคงอยู่ต่อไปอันนี้ในมิติของการสร้างแรง
บันดาลใจ
บันดาลใจให้อาจารย์รุ่น ใหม่ๆนะครับได้ช่วยกันรักษาองค์ความรู้ด้านล้านนาของเราครับ
อาจารย์มองว่าในอนาคตเนี่ยเรือนเดิมยังคงเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ให้กับพวกเราชาวคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ต่อไปใช่ไหมคะโอ้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ ทีนี้อีกสักเรื่องได้ไหมคะอาจารย์ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะขออาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าแนวทางในการสานต่อภารกิจของอาคารเรือนเดิมในอนาคตนะคะจะเป็นลักษณะยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ครับครับ ครับอย่างที่ ได้กล่าวไปแล้วว่าเรือนเดิมเนี่ยเป็นเหมือนอาคารซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างองค์ความรู้ด้านล้านนาคดีนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ยการ เผยแพร่องค์ความรู้ด้านล้านนาคดีเนี่ยถ้าเราอยู่ที่สถานที่มันจะค่อนข้างจำกัดดังนั้นเนี่ยทางแผนของคณะจึงมีแผนที่จะทำยังไงดีให้เรือนเดิมเป็นจุดเริ่มต้นของการรวบรวมองค์ความรู้ด้านล้านนานะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายมิตินะครับ ที่เราได้ทราบกันอยู่นะครับ เผยแพร่ยังไงก็คือเผยแพร่ในลักษณะของ ให้ไปสู่สากลให้กว้างมากนะครับอย่างเช่นในรูปแบบของดิจิทัลนะครับองค์ความรู้ด้านล้านนาพวกนี้ครับเราจะ คณะมนุษย์ในฐานะที่เป็นคณะที่มีศักยภาพนะครับด้านองค์ความรู้อยู่แล้วทำยังไงดีให้องค์ความรู้พวกนั้นนะเผยแพร่ไปกว้างมากขึ้น จึงมีการจัดตั้งโครงการพัฒนาอาคารเรือนเดิมหรือเรือนเดิมอภิวัตขึ้นนะครับซึ่งเป็นแหล่ง รวบรวมเบื้องต้นองค์ความรู้เกี่ยวกับล้านนานะครับให้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เผยแพร่ไปในโลกกว้างนะครับผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่คณะเล็งเห็นแล้วก็จัดเป็นกลยุทธ์หนึ่งเป็น เป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำยังไงดีเมื่อเรือนเดิมเป็นสัญลักษณ์ของคณะมนุษย์นะครับแล้วองค์ความรู้ด้านล้านนาก็เริ่มจากอาคารเรือนเดิมเรานี่เองนะครับทำยังไงดีที่จะต่อยอดองค์ความรู้ของบุรพาจารย์ต่างๆให้มันกว้างขยับเป็นที่รู้จักของชาวโลกมากขึ้นนะครับ
คือจะขยับไปสู่สากลกันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
จริงๆโดยโครงการพอดแคสต์ของเราเนี่ยค่ะซึ่งก็ต้องขอบพระคุณทางคณะมนุษยศาสตร์นะคะที่ อนุมัตินะกันนะงบประมาณนะคะสำหรับการจัดทำพอดแคสต์ของเรือนเดิมอภิวัตครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ที่เรากำลังเผยแพร่ความรู้ต่างๆ แล้วก็ตัวอาคารเรือนเดิมนะคะว่าเราทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะอาจารย์เราจะมีซับไตเติลวิ่งให้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์
ครับพอดแคสต์ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยสนับสนุนให้องค์ความรู้หรือความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่เดิมดำเนินการอยู่เนี่ย ให้มันขยายไปมากขึ้นเรามีเว็บไซต์ใช่ไหมครับที่เผยแพร่องค์ความรู้ด้านล้านนาคดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรือนเดิมบุรพาจารย์ของเราในเว็บไซต์นั้นซึ่งตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาอยู่ นะครับในอนาคตเราก็จะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ชาวต่างชาติที่สนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมล้านนาองค์ความรู้เกี่ยวกับล้านนาได้เป็นที่ประจักษ์ต่อชาว โลกนะครับ มากขึ้นครับ
อาจารย์พูดแบบนี้นี่ถึงนึกภาพออกเลยค่ะว่าอนาคตเนี่ยเรือนเดิมเราน่าจะ เผยแพร่เนาะแล้วก็ส่งสารต่างๆ เกี่ยวกับทั้งเรื่องของคณะเรานะคะคณะมนุษยศาสตร์นะคะองค์ความรู้ต่างๆที่คณะเรามีรวมไปถึงตัวอาคารเรือนเดิม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาหนึ่งนะของคณะเรานะคะอย่างน้อยก็ส่งต่อคนอนาคตของเราคือเยาวชนรุ่นหลังเนาะเขาจะได้เข้ามาดูในตัวเว็บไซต์ที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะในตัวพอดแคสต์เราสามารถเข้าไปดูได้อื่นๆในอนาคตที่เรามีกิจกรรมและโครงการเพิ่มเติมอีกอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับที่คณะเราตั้งไว้ก็คือเป็น ชื่อว่ามนุษยศาสตร์ดิจิทัลสู่สากลซึ่งจริงๆแล้วเป็นวัตถุประสงค์ที่ต่อยอดมาจากโครงการเรือนเดิมอภิวัตเลยนะครับเราเลยเห็นความสำคัญของการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านล้านนาให้ไปสู่โลกกว้างได้ทั่ว ทั่วถึงกับทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะไม่สะดวกในการมาที่ในที่จุดเริ่มต้นแต่ว่า ส่วนพวกนี้จะทำให้เขาได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นผ่านแพลตฟอร์มที่เขาถนัดสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ครับ
ดีจังเลยค่ะอาจารย์ <laughs> เห็นแล้วแบบอยากให้ถึงอนาคตเหมือนกันเนาะเด็กเขาจะได้เห็นภาพของเรือนเดิมของเราที่เราคนรุ่นนี้นะคะแล้วก็กำลังส่งต่อให้คนในอนาคตเนาะนะคะสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์คืออยากถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าอาจารย์มีประสบการณ์อะไรอยากเล่าไหมคะเหมือนส่วนตัวอาจารย์นะ
ครับ ครับ
ประสบการณ์อะไรที่อาจารย์อยากเล่าเกี่ยวกับที่อาจารย์สัมพันธ์เชื่อมโยงกับ อาคารเรือนเดิมบ้างไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วผมได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของล้านนาคดีศึกษาเนื่องจาก ได้รับมอบหมายจากทีมผู้บริหารให้มาช่วยดู ภารกิจด้านล้านนาศึกษานะครับล้านนาสร้างสรรค์ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางภาควิชาบรรณารักษ์และก็ทางศูนย์ล้านนาของคณะมนุษย์เองก็คือ ได้ช่วยกันพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็ได้จาก อาคารเรือนเดิมนะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับทำให้มีโครงการหลายๆอย่างขึ้นมาโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมได้มีโอกาสได้ใช้องค์ความรู้ด้านล้านนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านพจนานุกรมคำศัพท์ล้านนา ด้าน วรรณกรรมล้านนาที่ได้มาจากอาคารเรือนเดิมนะครับซึ่งเป็นบุรพาจารย์ที่เรา ได้รวบรวมองค์ความรู้ซึ่ง ทำกันที่อาคารเรือนเดิมนั่นแหละครับผมก็ได้ใช้ เอกสารต่างๆที่ได้จากเรือนเดิมเนี่ยมาทำศึกษาวิจัยเกี่ยวกับล้านนาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมได้มีโอกาสเกี่ยวข้องโดยตรงกับอาคารเรือนเดิมแล้วก็องค์ความรู้ด้านล้านนา
ค่ะ
นะครับ
ดีจังเลยค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ตรงไหนอีกไหมอยากเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมอีก
เพิ่มเติมตัวนี้ก็คือในปีงบประมาณใหม่ หรือปีงบประมาณต่อๆไปเนี่ยผมพยายาม นำเสนอท่านทีมผู้บริหารนะครับว่าล้านนาคดีเป็นสิ่งที่ชาวล้านนาเราเป็นภูมิปัญญาของชาวล้านนานะครับการรักษาองค์ความรู้ไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นแล้วเนี่ยทางคณะนะครับก็ยังคงมีนโยบายและก็สนับสนุน งบประมาณเพื่อที่จะ support การอนุรักษ์และก็เผยแพร่องค์ความรู้ด้านล้านนานะครับ
ค่ะดีจังเลยค่ะ
ต่อไป ครับ
ฟังแล้วก็ชื่นใจ <laughs> อาจารย์ที่อาจารย์เล่าให้เราฟังนะคะงั้นก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะอาจารย์ผู้ศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวพันงามรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์นะที่มาเล่าสู่พวกเราฟังว่าภาพอนาคตของเรือนเดิมเราจะไปทิศทางไหนถ้าที่อาจารย์ฟังอาจารย์พูดอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยก็รู้สึก
ครับยินดีอย่างยิ่งครับ ครับ
ชื่นใจนะคะที่เราจะได้เห็นเรือนเดิมของเราเนี่ยยังสืบต่อสำหรับเยาวชนแล้วก็คนรุ่นหลังในอนาคตต่อไปนะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอย่างยิ่งครับ ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะคะยังไงก็ติดตามกันนะคะว่าเราจะมีโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรือนเดิมอะไรอีกนะคะขอบคุณค่ะ